เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่ 9 ตอน ท่านจะถอดหรือไม่ จันหนิงเอ๋อกับน้องสาวตะวันพกความขุ่นเคืองเข้าสู่หอหยูอี้ วงเล็บสมปรารถนาเหล่าเด็กรับใช้ที่หน้าประตูเห็นหญิงสาวสองนางรุดมาเมื่อเกิดความตื่นเต้นสงสัยรีบเข้ามาขัดขวางกล่าวว่าแม่นางทั้งสองนี่เป็นตึกส่วนตัวพวกท่านคิดทำอะไรจันหนิงเอ๋อกล่าวเสียงเย็นชาว่าอย่าได้พร่ำไร้สาระเย่เสี่ยวเทียนอยู่ที่ใดเรียกมันออกมาบรรดาเด็กรับใช้นึกออกว่าเมื่อครู่มีคนผู้หนึ่งเรียกว่าคุณชายเย่จึงปรากฏคนผู้หนึ่งเข้าสวนไปที่เหลือยังขวางอยู่หน้าประตูหัวเราะฮิฮะกล่าวว่า <laughs> เย่เสี่ยวเทียนอันใดพวกท่านคิดตามหาชายคนรักอย่าได้มาก่อกวนที่หอยู่อีเราไม่ทันขาดคำจันนิงเอ๋อชิงตวาดว่าใส่หัวไปพลางก็ยกมือปาดวูบเด็กรับใช้ที่ขวางหน้าทั้งสองก็เผชิญกับพลังอันกล้าแข็งขุมหนึ่งต้องร้องเอ๋อเอ๋อพลางก็หงายร่างล้มลงจันนิงเอ๋อกล่าวว่าเข้าไปหามันทั้งสองบุกรุกเข้าไปภายในห้องอยู่อี้พลันปั่นป่วนวุ่นวายขึ้นมาบนเตียงใหญ่เตียงหนึ่งหยางอี้เฉิงนอนหงายบนเตียงริมฝีปากที่ทาชาติแดงปากหนึ่งจอกับวางขาของเขากลืนเข้าไปแล้วคายออกด้านซ้ายขวามีร่างที่ขาวโพลนสองร่างพัวพันเขาราวกับงูใหญ่สองตัวหยางอี้เฉิงใช้ทั้งปากและมือเสพสุขวาสนาไม่สิ้นพลันบังเกิดเสียงโครมประตูห้องถูกผลักเปิดออกจากนั้นก็แว่วเสียงฝีเท้าดังมาหญิงสาวบนเตียงทั้งสามเหลียวหน้าไปอย่างงุนงงเห็นที่หน้าฉากกั้นคล้ายมีเงาร่างถลันวูบหนึ่งต่อจากนั้นปราศจากซุ้มเสียงใดหยางอี้เฉิงกำลังเห็นสวรรค์รำไรพันพบว่าหญิงสาวทั้งสามไม่มีความเคลื่อนไหวจึงลืมตาขึ้นถามว่าเป็นไรแล้วหญิงสาวทั้งสามสบตากันด้วยความประหลาดใจจากนั้นหันมาแย้มยิ้มยั่วยวนกล่าวว่าไม่มีใดนายผู้เฒ่าหยางหาความสุขต่อเถอะกล่าวพลางก็พัวพันเข้าไปดุจงูขาวสามตัวจันนิงเอ๋อเข้าไปแล้วกลับออกมาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วน้องสาวตะวันไม่เห็นอันใดเห็นจันนิงเอ๋อเดินออกไปด้วยใบหน้าแดงก่ำจึงรีบตามไปกล่าวเบาๆว่าพี่นิงเอ๋อคนข้างในไม่ใช่เสี่ยวเทียนเกอหรือจันนิงเอ๋อกล่าวด้วยใบหน้าแดงสดใสว่าไม่เห็นโฉมหน้าชัดตาแต่เจ้าผู้นั้นท้องนูนใหญ่ ต้องมิใช่มัน ยามนั้นมีคนรีบรุดไปรายงานต่อหลินซีวี หอยู่อีหลังนี้เป็นสมบัติส่วนตัวของแม่นางซีวีจึงอยู่ในความดูแลของนางจันนิงเอ๋อมองแต่ไกลเห็นเด็กรับใช้นั้นวิ่งอย่างรวดเร็วต้องฉุกใจคิดชักชวนน้องสาวตะวันติดตามไปเย่เสี่ยวเทียนความจริงดื่มจนเมาไม้อยู่บ้างพอถูกสตรีที่ช่ำชองเรื่องบนเตียงกระตุ้นปลุกเราไม่ทราบเป็นตัวเองถอดเสื้อผ้าออกหรือว่านางช่วยถอดเสื้อผ้าให้เพียงชั่วพริบตาเย่เสี่ยวเทียนก็เปลือยเปล่าล่อนจ้อนส่วนหลินซีวีเพียงสวมตัวเอี้ยมตัวหนึ่งเปิดเผยส่วนโค้งส่วนเว้าผิวพรรณขาวผ่องยองใหญ่ยังยั่วยวนกว่าเปื้องเสื้อผ้าจนเปลือยเปล่านางทราบว่าเย่เสี่ยวเทียนเปลือกนอกแซงเป็นช่ำชองชำนาญแท้จริงแล้วเพียงเป็นไก่อ่อนตัวหนึ่งจึงแสดงฝีมือปลุกกระตุ้นแต่มิให้เย่เสี่ยวเทียนรู้สึกตัวราวกับว่าตัวเขาเป็นฝ่ายกำหนด ตอบสนองความรู้สึกของลูกผู้ชายชาตรีอย่างเต็มที่เย่เสี่ยวเทียนจอกกระบี่ใส่ขณะจะรุกล้ำเข้าไปที่หน้าประตูพลันบังเกิดเสียงเด็กรับใช้ร่ำร้องว่าแม่นางที่เบื้องนอกมีสตรีดุร้ายสองนางบุกรุกเข้ามาบอกว่ากำลังตามหาเย่เสี่ยวเทียนว่าอีหยังเกาะวงเล็บว่ากระไรเย่เสี่ยวเทียนพอฟังคล้ายสิงโตหิมะเผชิญไฟลนทวนยาวด้ามนั้นอ่อนระทวยกลายเป็นงูตายตัวหนึ่งกล่าวอย่างอกสั่นขวัญหายว่าแย่แล้วคงเป็นพวกนางสืบเสาะมาทำอย่างไรดีจันนิงเอ๋อติดตามถึงหน้าห้องหับเห็นเด็กรับใช้นั้นยืนอยู่หน้าประตูจึงสาวเท้าก้าวปลาดไปเด็กรับใช้นั้นรีบขวางกั้นไว้แม่นางทั้งสองอย่าได้เสียมารยาทไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าจะฟ้องร้องต่อทางการแล้วจันนิงเอ๋อไม่ตอบคำกวาดเท้าเตะใส่ข้อเท้าของเขาเด็กรับใช้นั้นร้องโอยคำหนึ่งล้มคว่ำลงกับผืนกุมเท้าตัวเองร้องคร่ำครวญออกมาจันนิงเอ๋อแผ่พุ่งพลังใส่นิ้วทั้งห้า ผลักประตูโดยแรงมิคาดประตูห้องไม่ได้ลงกลอนพอผลักก็เปิดผางออกจันนิงเอ๋อบุกรุกเข้าห้องเห็นภายในตั้งฉากกั้นแบ่งเป็นสองห้อง ด้านหน้าเป็นห้องรับแขกจันนิงเอ๋อถือกำเนิดจากตระกูลใหญ่ย่อมทราบว่าเจ้าของบ้านอยู่ที่ห้องตะวันออกจึงเร่งฝีเท้ารุดไปพออ้อมผ่านฉากกั้นเห็นสตรียั่วยวนกวนราคะนางหนึ่งนั่งอยู่หน้าเครื่องแป้งสวมชุดแพรเบาบางกำลังลบคราบประทินโฉมออกจันนิงเอ๋อกวาดตาไปบนเตียงเห็นผ้าปูที่นอนบนเตียงไม่เรียบร้อยยับย่นผ้าห่มพับเรียบร้อยหาไม่ก็มีภาพหาได้มีภาพดังที่นางคาดคิดไว้ไหมจันนิงเอ๋อลังเลเล็กน้อยหวนนึกถึงเด็กรับใช้ที่ปากทางเข้าพอพบว่าเกิดเรื่องก็รุดมาส่งข่าวในเมื่อเย่เสี่ยวเทียนไม่อยู่ที่นี้อย่างนั้นสตรีนางนั้นคงเป็นเจ้าของสถานที่นี้ดังนั้น ตาคู่งามทอประกายอำมหิตขึ้นอีกครากล่าวถามทีละคำว่าเย่เสี่ยวเทียนเล่าหนึ่งต้นสนหนึ่งธารน้ำหนึ่งแท่นหินทางน้อยตัดผ่านกิ่งไม้ใบดอกลำธารน้ำไหลลินเป็นเสียงดังบนแท่นหินตั้งเตาชงชาภาชนะที่ใช้ประณีตงดงามเย่เสี่ยวเทียนนั่งบนเบาะกลมกลางแท่นหินกำลังจิบชาอย่างปลอดโปร่ง บนทางน้อยบังเกิดเสียงฝีเท้าอย่างแผ่วเบาสตรีสามนางปรากฏตัวขึ้นเย่เสี่ยวเทียนเหลียวหน้าไปตามเสียงต้องงงงันวูบกล่าวว่าหนิงเอ๋อตัวหนีพวกท่านจะไหนมาแล้วจันหนิงเอ๋อกับน้องสาวตะวันพอเห็นเช่นนั้นล้วนตะลึงลานกับที่หลินซีวียกมือกอดอกแค่นหัวร่ออย่างเย็นชากล่าวว่า <laughs> คุณชายเย่หออยู่อี้ของข้าพเจ้าไม่ใช่ที่ซึ่งทุกผู้คนล้วนมาได้วันนี้หากไม่ใช่เห็นแก่หน้านายผู้เฒ่าทางไหนเลยให้การต้อนรับท่านมิคาดสตรีในบ้านท่านไม่ล่วงรู้กฎเกณฑ์กลับลุดมาก่อเรื่องทำลายชื่อเสียงของหออยู่อี้เราหลังจากนี้ข้าพเจ้ายังจะค้าขายได้อย่างไรเย่เสี่ยวเทียนสาวเท้าถึงเบื้องหน้าหลินซีวีประสานมือคารวะกล่าวว่าขออภัยแม่นางหลินคนในบ้านข้าพเจ้าขาดการอบรมสั่งสอนสร้างความยุ่งยากให้กับท่านหากเกิดความเสียหายใดเราผู้แซ่เย่ยินดีชดใช้เป็น10 เท่ายังหวังแม่นางหลินให้อภัยหลินซีวีปั้นหน้าเคร่งเครียดแค่นเสียงอย่างเย็นชาสะบัดแขนเสื้อจากไปเย่เสี่ยวเทียนยังกล่าวขอโทษขอโพยต่อเงาหลังของผู้อื่นไม่ขาดปากจันนิงเอ๋อเห็นเย่เสี่ยวเทียนแม้เลี้ยงแขกในที่นี้แต่ยังคลองตัวบริสุทธิ์ไม่ยอมเกลือกกลั้วด้วย ความขุ่นข้องหมองใจในตอนแรกล้วนปาสนาการสิ้นบวกกับเห็นเขาขออภัยผู้อื่นสร้างความไม่สบายใจกว่าเดิมเย่เสี่ยวเทียนรอจนแม่นางซีวีจากไปค่อยยืดเอวขึ้นถลึงมองจันนิงเอ๋อกับน้องสาวตะวันคราหนึ่งก่อนหน้านี้น้องสาวตะวันได้ยินว่าเย่เสี่ยวเทียนมาดื่มสุราเที่ยวสตรีจึงเกิดความคับข้องเคืองขุ่นไม่ได้คาดคิดว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติควบคุมเขาพอถูกเขาถลึงตาใส่ต้องหลบไปด้านหลังจันนิงเอ๋อเย่เสี่ยวเทียนกล่าวเสียงเย็นชาว่าพวกท่านไฉนไม่รู้ความถึงเพียงนี้ แล้วนี่จะให้ข้าพเจ้ามีคำว่ากล่าวกับพี่ทังอย่างไร เมื่อเป็นการพบปะสังสรรค์ ยากจะหลีกเลี่ยงสุรานารีพวกท่านทำเช่นนี้ข้าพเจ้าใหญ่ไม่ใช่ถูกผู้คนหัวร่อเยาะแล้ว เย่เสี่ยวกวนนั่งยองๆอยู่ในพงหญ้าพบว่าหอยู่อีปั่นป่วนวุ่นวายสร้างความกระตือรือร้นจนคึกคักแต่แล้วเห็นคุณชายหนุ่มผู้หนึ่งเดินออกจากหออยู่อี้ปั้นหน้าเคร่งเครียดเกิดโทสะเต็มอก ที่ด้านหลังตามติดด้วยสตรีสองนางเห็นสตรีดุร้ายที่มาจับผิดผู้คนยามนี้สิงโตตัวเมียทั้งสองตัวกลายเป็นลูกสิงโตที่เชื่องเชื่อขาดเพียงกระดิกหางต่อเขาเท่านั้นเย่เสี่ยวกวนตะลึงลานกับที่นึกไม่ออกว่าไฉนเป็นเช่นนี้เย่เสี่ยวเทียนกลับถึงที่พักสุดนั่งลงบนเก้าอี้น้องสาวตะวันรีบชงชามาถ้วยหนึ่งยิ้มประจบต่อเขาเย่เสี่ยวเทียนรับถ้วยชาไปแค่นเสียงอย่างเย็นชาคำหนึ่งจันนิงเอ๋อต้องก้มศีรษะต่ำตะกุกตะกักว่าขออภัยข้าพเจ้าเข้าใจว่าท่านเย่เสี่ยวเทียนถลึงตาใส่กล่าวว่าท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าทำอะไรหนิงเอ๋อตอนนี้ข้าพเจ้าเป็นคนในแวดวงขุนนางต้องคบหาสมาคมแต่ละคนรักชอบผิดแผกแตกต่างต้องรู้จักจับจุดให้ถูกต้องพวกมันจึงยอมรับใช้ข้าพเจ้าดีที่พวกท่านวันนี้ไม่ได้ก่อกวนหอยู่อีจนฟ้าถล่มหากอาละวาดเช่นตอนที่ท่านบุกอุทยานวงเดือนข้าพเจ้าคงพลางก็ระบายลมจากปากยาวๆกล่าวเตือนสติว่าหนิงเอ๋อท่านมีอายุไม่น้อยสมควรรู้จักคิดอ่านจันหนิงเอ๋อกล่าวด้วยใบหน้าแดงสดใสว่าข้าพเจ้าผิดไปแล้วเย่เสี่ยวเทียนทอดถอนใจกล่าวว่าช่างเถอะพวกท่านออกไปข้าพเจ้าขออยู่คนเดียวนึกทบทวนดูว่าคืนนี้พวกมันกลับมาสมควรกล่าวกระไรดีจันหนิงเอ๋อรับคำกล่าวว่าตกลงท่านอย่าได้มีโทสะแล้วพลางก็นำน้องสาวตะวันล่าถอยออกไปเย่เสี่ยวเทียนฟังเสียงประตูห้องปิดลงค่อยแลบลิ้นออกมากล่าวอย่างหวาดหวั่นไม่คลายว่านับว่าผ่านด่านได้แล้วพลางก็วางถ้วยชาลุกขึ้นยืนจากนั้นฉุกคิดขึ้นไม่ถูกต้องเหตุใดเราฟังว่านางมาแล้วก็แตกตื่นจนมิมือเท้าอ่อนระทวย เราหวาดผวาอันใดนางหามีความสัมพันธ์กับเราไม่แต่แล้วยามนั้นประตูห้องถูกผลักเปิดออกเย่เสี่ยวเทียนทรุดนั่งลงยกถ้วยชาขึ้นมาจันนิงเอ๋อเดินอ้อมออกจากหลังฉากกั้นมือถือของสิ่งหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนเหลือบมองนางแวบหนึ่งกล่าวอย่างเฉยช้าว่ายังมีเรื่องใดหรือยามนี้มีเพียงทั้งสองอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2สีหน้าท่าทีของจันนิงเอ๋อแปรเปลี่ยนไปขอนเขาวงหนึ่งกล่าวว่าท่านแซงไขสืออันใดผู้อื่นยามอยู่ต่อหน้าตัวหนียังไว้หน้าท่านเรื่องราวยังไม่ถือว่ายุติเย่เสี่ยวเทียนกระแอมไอได้แต่ถูจมูกกวาดมองไปที่มือของนางถามว่านี่เป็นอะไรจันนิงเอ๋อกล่าวว่าเป็นของขวัญขอขมาต่อท่านผู้อื่นตัดเย็บมือเอง เริ่มตัดตั้งแต่ปีก่อนตอนนี้ค่อยแล้วเสร็จท่านลองดูว่ารับรูปหรือไม่เย่เสี่ยวเทียนวางถ้วยชาลงผุดลุกขึ้นกล่าวว่าเป็นเสื้อผ้าตัวหนึ่งหรือจันนิงเอ๋อเดินถึงข้างกายของเขาแล้วกล่าวว่าถูกแล้วข้าพเจ้าตัดเย็บชุดยาวให้กับท่านตัวหนึ่ง เย่เสี่ยวเทียนเห็นบนชุดยาวแปดเปื้อนคราบโลหิตต้องใจหายวาบกล่าวว่าท่านสามารถตัดเย็บเสื้อผ้านี่เป็นอะไร จันนิ่งเอ๋อก้มศีรษะกล่าวว่าผู้อื่นเพิ่งจับเข็มและด้ายเป็นครั้งแรก ไม่ชำนาญพอดังนั้นถูกเข็มทิ่มแทงมือเย่เสี่ยวเทียนรับเสื้อผ้ามาเห็นบนชุดยาวมีรอยฝ่ามือโลหิตประทับอยู่สีหน้าต้องทอแววสำนึกตื้นตันจับจ้องมองจันนิงเอ๋อด้วยความรักอันซาบซึ้งเรียกเบาๆว่าหนิงเอ๋อเสี่ยวเทียนเกอหากเป็นเสี่ยอิงอิงกับน้องสาวตะวันคำเรียกหานี้เรียกจนติดปากแต่สำหรับจันนิงเอ๋อกลับยากลำบากยิ่งแต่ตอนนี้นับว่ากล่าวจากปากแล้วคำพูดพอกล่าวใบหน้าต้องร้อนพะเผาอยู่บ้างเย่เสี่ยวเทียนพาดเสื้อผ้ากับต้นแขนยื่นมือขวามือของจันนิงเอ๋อกล่าวว่าให้ข้าพเจ้าชมดู เสียเลือดมากถึงเพียงนี้คงถูกเข็มทิ่มแทงเป็นรูพรุนไปแล้วจันนิงเอ๋อรีบซ่อนมือไว้ด้านหลังกล่าวอย่างเอียงอายว่าไม่ต้องแล้วท่านลองสวมดูว่ารับรูปหรือไม่น้องสาวตะวันคิด ชดเชยเย่เสี่ยวเทียนพอหลบหนีออกจากห้องของเย่เสี่ยวเทียนจึงรีบรุดเข้าครัวไปตักน้ำซุปบำรุงที่ตุ๋นเสร็จมาชามหนึ่งพอเดินถึงหน้าประตูตึกประจวบกับหัวหวินเฟยและเหมาเว่นจื้อกลับมาทั้งสองเห็นน้องสาวตะวันถือน้ำซุปชามหนึ่งจึงถามว่าตอนนี้พี่ใหญ่กลับมาแล้วหรือ น้องสาวตะวันยิ้มอย่างอ่อนหวานตอบว่าถูกแล้วทั้งสามเดินเข้าตัวตึกพร้อมกันเพิ่งเข้าสู่ประตูตึกภายในห้องบังเกิดซุ้มเสียงของจันนิงเอ๋อดังว่าเย่เสี่ยวเทียนท่านถอดให้กับข้าพเจ้าต่อจากนั้นเห็นเสียงเย่เสี่ยวเทียนดังว่าข้าพเจ้าไม่ท่านถอดหรือไม่จึงไม่หัวหวินเฟยกับหมาว่นจื้อหันไปมองหน้ากันกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าเรานึกได้เรื่องหนึ่งต้องขอตัวก่อนพลางก็ล่าถอยออกจากประตูตึกน้องสาวตะวันถือน้ำซุปบำรุงร่างกายคิดจากไปก็ใช่ที่รั้งอยู่ก็ใช่ที่ครุ่นคิดขึ้นพี่หนิงเอ๋อไฉนดุร้ายถึงเพียงนี้นางเป็นอิสตรีหรือยังจะข่มขืนเสี่ยวเทียนเกอด้วยนึกถึงตอนนี้เห็นเย่เสี่ยวเทียนหัวเราะฮาฮาวิ่งหนีออกจากห้องบนร่างสวมใส่ชุดยาวที่แปดเปื้อนรอยฝ่ามือโลหิต แขนเสื้อข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้น ปกเสื้อก็ละหลวม เป็นเหตุให้หลวมลุ่มล่ามคล้ายเครื่องแต่งกายของชนชาติหูน้องสาวตะวันชมดูจนร้องโพล่งว่าเสี่ยวเทียนเกอจันนิงเอ๋อไล่กวดตามออกมาจากห้องร่ำร้องว่าเย่เสี่ยวเทียนท่านถอดออกมาให้กับข้าพเจ้าเย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าไม่ถอดโอ้ยข้าพเจ้าได้ฉีกเสื้อผ้า ทั้งสองวิ่งวนอยู่รอบกายน้องสาวตะวันน้องสาวตะวันถือชามน้ำซุปไม่กล้าขยับเคลื่อนไหวได้แต่กล่าวว่าพวกท่านไปเล่นที่อื่นอย่าได้กระทบถูกข้าพเจ้าโอ้ยผู้อื่นเปียกปอนแล้ว หัวหวินเฟยกับเหมาเว่นจื้อที่นอกประตูหันไปมองหน้ากันอีกคราเหมาเว่นจื้อสอบถามว่าน้องเราพวกเราสมควรหลบไปให้ไกลกว่านี้หรือไม่ในตึกเจิ้นเอียนโห กู้ซันแหย่ส่งมอบจดหมายสองฉบับต่อหลี่เสียนเฉิงจดหมายสองฉบับนี้ฉบับหนึ่งเป็นจดหมายตอบจากขุนนางใหญ่กรมพลเรือนประจำนครหลวงอีกฉบับหนึ่งเป็นจดหมายลายพระหัตถ์ของไทเฮา กู้ซันแหย่จึงส่งมอบให้อย่างนอบน้อมหลี่เสียนเฉิงมองดูจดหมายทั้งสองฉบับเปิดอ่านจดหมายตอบของกรมพลเรือนก่อนกู้ซันแหย่ยืนอยู่ด้านข้างต้องครุ่นคิดนี่เป็นเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นได้รับจดหมายลายพระหัตถ์จากไทเฮาไหนเลยไม่เปิดอ่านในบัดดลมีแต่ก๊กกูแหย่ที่เป็นน้องชายคนโปรดของไทเฮาท่านนี้จึงวางตัวเช่นนี้หลี่เสียนเฉิงอ่านดูจดหมาย ตอบของกรมพลเรือนโดยละเอียดต้องยิ้มออกมา กู้ซันแหย่เห็นเช่นนั้นจึงถามอย่างระมัดระวังว่ากกกูแหย่มีข่าวจากกรมพลเรือนแล้วหลี่เสียนเฉิงผงกศีรษะกล่าวอย่างถือตัวว่าเพียงเป็นการแต่งตั้งขุนนางเตียนซื่อเล็กๆคนหนึ่งพวกมันไหนเลยไม่ให้เกียรติแก่ข้าพเจ้ากู้ซันแหย่มีสีหน้ายินดีกล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่าเย่เสี่ยวเทียนนั้นถูกรั้งอยู่ที่เมืองนานกิงแล้วหลี่เสียนเฉิงตอบว่ามิผิดแต่เท้าสั่งซูรับปากย้ายมันมายังเมืองนานกิงในส่วนของตำแหน่งให้เราผู้เป็นก๊กกูหารือกับกรมพลเรือนเมืองนานกิงกู้ซันแหย่เรื่องหลังจากนี้ต้องพึ่งพาท่านแล้วตามเหตุผลขุนนางเมืองหูเซียนที่เปลี่ยวร้างถูกย้ายมารับตำแหน่งที่เมืองนานกิงเท่ากับเลื่อนตำแหน่ง3ชั้นข้าพเจ้าจะให้มันประสบเหตุรักสนุกกลายเป็นทุกข์ถนัดกู้ซันแหย่กล่าวว่าก๊กกูแหย่วางใจขอเพียงมันรั้งอยู่ที่เมืองนานกิงอาศัยบุคคลตัวเล็กๆเช่นมันเราย่อมมีวิธีจัดการกับมันพวกเราลองหารือกับกรมพลเรือนดูหลี่เสียนเฉิงงงงันวูบจึงกล่าวมันย้ายจากเมืองหูเซียนมาถึงเมืองนานกิง ถือว่าได้เปรียบมากมาย หากย้ายไปยังกรมพลเรือนใหญ่ไม่ใช่พุ่งทะลุฟ้าแล้ว กู้ซันแหย่ยิ้มพลางกล่าวว่ากกกูแหย่ขุนนางเล็กๆเช่นมันพอเข้าสู่กรมพลเรือนยังไม่ตกเป็นเป้าริษยาหรอกหรืออีกประการขุนนางหลังจงกรมพลเรือนกว่าสุนเป็นสหายเรา เมื่อมีมันอยู่ด้วยเย่เสี่ยวเทียนยังจะอยู่เย็นเป็นสุขหรือหลี่เสียนเฉิงขบคิดแล้วกล่าวตกลงท่านเมื่อมั่นใจก็จัดสรรมันไปที่กรมพลเรือนเด็กน้อยที่ไร้รากผู้หนึ่งพอเข้าสู่กรมพลเรือนที่มีผู้คนมากหน้าหลายตาต้องตกเป็นเป้าริษยาขอเพียงมีคนจับผิดมันได้คงมีคนถมหินลงบ่อไม่น้อย <laughs> กู้ซันแหย่ยิ้มพลางกล่าวว่ามีผิดคิดจับผิดมันง่ายได้ยิ่งสหายของเราเพียงดำเนินอุบายก็จะล่อมันไปติดกับเมื่อถึงเวลามีแต่คนคิดเหยียบย่ำมันอาจบางทีไม่ต้องให้พวกเราลงมือมันก็ถูกผู้คนจัดการจนเจียนอยู่เจียนไปแล้ว <laughs> ทั้งสองสบตากันหัวเราะดังๆออกมาหลังจากหัวเราะกู้ซันแหยจึงกล่าวก็กูแหยท่านยังไม่ได้อ่านจดหมายลายพระหัตถ์ของไทเฮาเหนียงเหนียงหลี่เสียนเฉิงค่อยพบว่ายังไม่เปิดอ่านจดหมายลายพระหัตถ์ของพระเชษฐภคินีจึงรีบเปิดออกอ่านดูพลันขมวดคิ้วเข้าหากันกูซันแหยใจเต้นระทึกขึ้นรีบถามว่ากกกูแหยเป็นไรแล้ว หลี่เสียนเฉิงขบคิดแล้วกล่าวไม่มีใดข้าพเจ้าออกท่องเที่ยวไทเฮาไม่วางพระทัย จดหมายมาถามว่าสภาพที่เมืองนานกิงเป็นอย่างไรเร่งรัดข้าพเจ้ารีบกลับนครหลวงโดยเร็ว ซึ่งความจริงหลี่ไทเฮาทรงเขียนจดหมายลายพระหัตถ์เร่งรัดน้องชายกลับนครหลวงกลับไม่ได้ทรงห่วงใยว่าเขาอยู่เบื้องนอกไม่สามารถดูแลตัวเองชนชั้นก๊กกูแหย่ไปถึงที่ใดไหนเลยไม่มีคนปรนนิบัติรับใช้หลี่ไทเฮาที่เร่งรัดให้น้องชายกลับนครหลวงเพราะทรงห่วงใยว่าเขาอยู่เบื้องนอกอาจมุ่งสู่ลัทธิเต๋า ครั้งกระโน้นหลี่เวยหลี่ก๊กเตี๋ยวงเล็บคำเรียกพ่อตาของประเทศยังเยาว์วัยเคยมีนักพรตพเนจรรูปหนึ่งดูนรลักษณ์ของท่านบอกว่าวันหน้าท่านจะมีบุญหนักศักดิ์ใหญ่เป็นสุดยอดของขุนนาง ต่อมาบุตรีของท่านขึ้นเป็นฮองเฮา ตรงตามคำทำนายของนักพรตท่านนั้นจริงๆนับแต่นั้นเป็นต้นมาหลี่ก๊กเตี๋ยมีศรัทธาจิตต่อลัทธิเต๋าบุตรีของท่านกับบุตรชายทั้งสามได้รับอิทธิพลจากท่านเมื่อเกิดความสนใจต่อลัทธิเต๋าโดยเฉพาะบุตรชายคนเล็กหลี่เสียนเฉิงที่มีนิสัยชืดชาไม่ยึดติดกับลาภยศสรรเสริญกลับคิดบวชเป็นนักพรตหวังสำเร็จเป็นเซียนวิชาเซียนเป็นเรื่องอันเลื่อนลอยมาดว่าบำเพ็ญเพียรชั่วชีวิตไม่แน่ว่าจะพบความสำเร็จหลี่ก๊กเตี๋ยกับหลี่ไทเฮาจึงพยายามเกลี้ยกล่อมกับกลายแต่ครั้งนี้หลี่ไทเฮาไหนเลยคาดคิดว่าน้องชายแทนที่จะมุ่งสู่แนวทางพรตกลับคิดสร้างครอบครัวกู้ซันแหย ยิ้มประจบกล่าวว่า <laughs> ไทเฮาเหนียงเหนียงเป็นห่วงเป็นใยย่อมไม่อาจหักพระทัยให้ก๊กกูแหยจากไปไกลไม่ทราบก๊กกูแหยคิดเดินทางกลับนครหลวงหรือไม่ ท่านวางใจเรื่องของเย่เสี่ยวเทียนปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราเองหลี่เสียนเฉิงคิดอ่านในใจ เราไม่เพียงคิดจัดการกับเย่เสี่ยวเทียนระบายแค้นประการสำคัญคือโค่นมันล้มลงจะได้พิชิตจิตใจของเซี่ยอิงอิง หากเรากลับนครหลวงท่านสามารถช่วยเหลือได้หรือ ดังนั้นกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่รีบร้อนหากต้องการเห็นมันล้มลงกับตา เย่เสี่ยวเทียนความจริงเข้าใจว่าค่ำวันนั้นทั้งเซียนจูกับหยางอี้เฉิงจะกลับมามิคาดรอถึงเช้าวันที่สองค่อยเห็นทั้งสองเดินตัวเบาสบายกลับมาที่แท้พวกเขาค้างคืนที่หอหยูอี้ เช่นนี้คิดค่าบริการอีกเท่าตัวเย่เสี่ยวเทียนไม่ได้เจ็บปวดใจเรื่องเงินแต่คนเลี้ยงแขกเป็นเขา เขาความจริงสมควรมีโอกาสเสพสุขด้วย แต่ตอนนี้ ทั้งเซียนจูกับหยางอี้เฉิงทราบเรื่องของเย่เสี่ยวเทียนจากคำบอกของแม่นางซีวีแล้ว ยามนี้เห็นเย่เสี่ยวเทียนมองดูพวกเขาที่ห่างไปปรากฏจันหนิงเอ๋อจ้องมองดูคล้ายกับเฝ้าอาหารในถาดของนางต้องยิ้มอย่างมีเล่ห์ในหยางอี้เฉิงประสานมือกล่าวขอบคุณเย่เสี่ยวเทียนที่เลี้ยงต้อนรับจากนั้นพลาจากไปพร้อมกับทางเซียนจูเย่เสี่ยวเทียนได้แต่ฝืนยิ้มครุ่นคิดขึ้นหนิงเอ๋อฉะไหนไม่กลับไปพร้อมกับอิงอิง นึกถึงตอนนี้บังเกิดซุ้มเสียงเย็นชาเสียงหนึ่งดังว่านึกอิจฉาเลื่อมใสกระมังจันหนิงเอ๋อหลังจากครุ่นคิดอยู่หนึ่งคืนค่อยเข้าใจอยู่บ้างต่อให้เย่เสี่ยวเทียนไม่ยอมคลุกคลีตีโมงกับทั้งเซียนจูและหยางอี้เฉิงก็ไม่ถึงกับไม่มีสตรีคอยปฏิบัติแม้สักคนเดียวอีกประการเย่เสี่ยวเทียนไม่ใช่คนอารมณ์สุนทรีจึงไม่นั่งจิบชาอยู่ริมทานคนเดียวแสดงว่าพวกนางถูกเย่เสี่ยวเทียนหลอกลวงตบตาเย่เสี่ยวเทียนเหลียวดูนางเห็นนางยกสองมือกอดอกเชิดหน้าเล็กน้อยดวงตาทอแววอันตรายต้องนึกวาดมโนภาพว่านางสวมกระโปรงสั้นของสตรีชาวแมว มือถือแส้หนังเส้นหนึ่งต้องสยิวกายอย่างหนาวเหน็บเย่เสี่ยวเทียนรีบสลัดความฟุ้งซ่านฝืนหัวร่อพลางก็กล่าวว่าจาใดเราเย่เสี่ยวเทียนไหนเลยพิษสมัยดอกไม้ที่ผ่านมือชายเหล่านั้นจากนั้นขอตัวไปเชิญทางเซียนจูกับหยางอี้เฉิงเข้าห้องน้องสาวตะวันชงชามาประตูห้องพอปิดลงทั้งสองก็หัวเราะดังๆออกมาเย่เสี่ยวเทียนฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าวิเศษแท้พวกท่านไม่เห็นอกเห็นใจแต่อย่างไรทั้งเซียนจูยิ้มพลางกล่าวว่านี่เป็นท่านแสหาเอง หากท่านไม่มีเยื่อใยต่อแม่นางจันยังกลัวนางอันใดถึงแม้ท่านแหวกบุปผาเสาะหาหลิวนางยังควบคุมได้หรือท่านเมื่อชมชอบนางกลับไม่แสดงออกผู้อื่นเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ติดตามท่านมาถึงที่นี้ท่านยังไม่ล่วงรู้จิตใจของนางหรือเจ้เสี่ยวเทียนกล่าวว่าพี่ทังวาสนาของชาวแคว้นฉีวงเล็บตำราเมิ่งจื้อบันทึกว่าชาวแคว้นฉีมีสุขวาสนาตกแต่งภรรยาอนุภรรยาอยู่บ้านเดียวกันยากซ่องเสพได้ ทั้งเซียนจูกล่าวโดยไม่นำพาว่าถึงแม้ว่าหมิงไท่จูตรากฎหมายว่าภรรยาไม่อาจกำเนิดบุตรค่อยตกแต่งอนุภรรยาไม่อาจรับสตรีดีงามเป็นอนุภรรยาแต่มีผู้ปฏิบัติตามกฎข้อนี้แม้แต่ขุนนางสุจริตไห่รุ่ยวงเล็บขุนนางที่ได้รับการกล่าวขานคู่กับเปาบุญจิ้นยังตกแต่งภรรยา3 ครั้งรับอนุภรรยา3 คราปัญหาอยู่ที่ท่านเห็นว่าผู้ใดมีน้ำหนักกว่า หยางอี้เฉิงตอนนี้ยึดถือเย่เสี่ยวเทียนเป็นสหายจึงกล่าวอย่างแย้มยิ้มว่าใช่แล้วแม่นางเสี่ยนั้นกับแม่นางจันนี้ล้วนเป็นสตรีดีงามความยากอยู่ที่นี้เองภรรยาสามารถตกแต่งคนเดียวแต่ว่าผู้ใดเป็นหลวงผู้ใดเป็นน้อยขอเพียงท่านให้ความเสมอภาคก็ไม่มีปัญหาแล้วเย่เสี่ยวเทียนทอดถอนใจครุ่นคิดขึ้น พวกนางไหนเลยเพียงเป็นสตรีดีงามหากท่านทราบว่าพวกนางมาจากตระกูลผู้นำชนเผ่าหนึ่งคงไม่กล่าวอย่างปลอดโปร่งเช่นนี้แล้ว ถึงตอนนี้ประตูห้องถูกเคาะเป็นเสียงดังเย่เสี่ยวเทียนลุกขึ้นเปิดประตูเห็นหน้าประตูยืนไว้ด้วยคนชุดเขียวใส่รองเท้าดำแสดงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยคนหนึ่งต้องงงงันวูบจึงกล่าวต้องการหาผู้ใดคนผู้นั้นกวาดมองผู้คนในห้องทั้งสามกล่าวช้าๆว่าท่านใดเป็นขุนนางเตียนซื่อเมืองหูเซียนเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนงงงันวูบจึงกล่าวเป็นข้าพเจ้าเองคนผู้นั้นหลวงหยิบหนังสือราชการประทับตราคลั่งออกจากอกเสื้อฉบับหนึ่งประคองส่งต่อเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าไต่เท้าเย่นี่เป็นหนังสือราชการจากกรมพลเรือนโปรดตรวจรับไว้